สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับมารยาททางสังคมค่ะ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
เอาหนู มาช่วยพี่ดูอันนี้หน่อย
1. การยืนรับคำสั่ง ให้ยืนตรง หน้าตรง ปล่อยมือไว้ข้างลำตัว และตั้งใจฟัง 2. การยืนสนทนากับผู้ใหญ่ ให้ยืนตรง ประสานมือกันอยู่ต่ำกว่าระดับเอว ค้อมตัวเล็กน้อย ไม่ควรยืนชิดหรือห่างจนเกินไป 1. การเดินผ่านผู้ใหญ่ ขณะผู้ใหญ่ยืน ให้เดินผ่านระยะห่างพอสมควร ในลักษณะสำรวมปล่อยมือไว้ข้างลำตัว แล้วค้อมตัวเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ 3. การเดินตามผู้ใหญ่ เดินระยะห่างพอสมควรในลักษณะสำรวม ให้เดินเยื้องไปทางซ้ายมือของผู้ใหญ่ 1. การนั่งเก้าอี้ต่อหน้าผู้ใหญ่ เป็นการนั่งโดยสำรวม ไม่ไขว่ห้าง ไม่ก้มหน้า ไม่นั่งโยกเก้าอี้ หรือท่านั่งที่ทำให้ดูโป๊ ไม่ควรเบียดขาหรือกระดิกเท้าขณะนั่ง และไม่นั่งค้ำศีรษะผู้ใหญ่ ผู้หญิงก่อนนั่งใช้มือจัดกระโปรงจากด้านหลังเพื่อให้นั่งได้เรียบร้อย เข่าและปลายเท้าชิดกัน หรือปลายเท้าเหลื่อมกันเล็กน้อย 2. การนั่งเก้าอี้ทั่วไป เป็นการนั่งตามสบาย ถ้าเป็นเก้าอี้ที่มีที่วางแขน จะเอาแขนวางพาดก็ได้ ไม่ควรนั่งโยกเก้าอี้
รู้กันไหมคะว่าการไหว้มีกี่ระดับและแต่ละระดับใช้ยังไงบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
การไหว้ระดับที่ 1 การไหว้พระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยกมือไหว้ให้ปลายนิ้วชี้แตะที่หน้าผาก ก้มลงต่ำ และเอามือลง การไหว้ระดับที่ 2 ไหว้ผู้ใหญ่หรือทำความเคารพ ยกมือไหว้ให้ปลายนิ้วชี้อยู่ที่ปลายจมูกหรือบริเวณระหว่างจมูกกับริมฝีปากและก้มศีรษะลงเล็กน้อย ใช้สำหรับไหว้พ่อแม่ครูอาจารย์ญาติผู้ใหญ่ การไหว้ระดับที่ 3 การไหว้บุคคลทั่วไปหรือเพื่อนรุ่นเดียวกัน ลักษณะยกมือไหว้ให้ปลายนิ้วชี้อยู่ที่คางและก้มศีรษะลงเล็กน้อย ใช้สำหรับไหว้เพื่อนหรือคนที่อายุเท่ากัน
การพูดควรพูดยังไงไปดูกันเลยค่ะ ควรใช้วาจาที่สุภาพกับบุคคลอื่น และมีกาลเทศะ
ไม่พูดประชดประชันหรือพูดแทรกขณะที่ผู้อื่นกำลังพูด และรู้จักพูดขอบคุณเมื่อได้รับสิ่งของหรือการช่วยเหลือ
และรู้จักพูดคำว่าขอโทษเมื่อทำผิดพลาดต่อบุคคลอื่น
นอกจากนี้ในการพูดกับผู้ที่อาวุโสกว่า ควรมีหางเสียง คือ ผู้ชายลงท้ายด้วยคำว่าครับ ผู้หญิงลงท้ายด้วยคำว่าคะค่ะ
หากต้องการโทรลากับอาจารย์ต้องพูดยังไงไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันชื่อนางสาวธนภาพรสุขสิริ รหัสนักศึกษา 68110392 นักศึกษาชั้นปีที่ 1 ขออนุญาตลากิจเนื่องจากมีธุระเร่งด่วนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่ามารยาทในห้องเรียนควรเป็นแบบไหน ถ้ายังไม่รู้ไปดูกันเลย
มารยาทในห้องเรียน เข้าเรียนตรงเวลา ไม่นอนหลับในห้องเรียน ไม่พูดคุยเสียงดัง ไม่ร้องเพลงหรือฟังเพลง ไม่เล่นหยอกล้อกัน ไม่รับประทานอาหารเครื่องดื่มในห้องเรียน เมื่อต้องการถามอาจารย์ควรยกมือก่อนและไม่พูดแทรกขณะที่อาจารย์กำลังสอน
มีใครรู้ไหมคะว่าตัวย่อนี้คืออะไร
ขออนุญาตค่ะ RR ย่อมาจากอะไรคะ
นี้พอกันแค่นี้นะคะนักศึกษา
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมเอาขยะไปทิ้งด้วยนะ
ต่อไปนะคะ เป็นมารยาทการขอเข้าพบอาจารย์ เราต้องทำยังไงกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
1. ตรวจสอบชื่อนามสกุลอาจารย์ก่อนจะเข้าพบ 2. เคาะประตูสามครั้งและกล่าวขออนุญาต
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
3. เปิดประตูและปิดประตูอย่างเบามือ